สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน มาดามมันฝรั่งคุณรัตรัฐเยอรมันนะคะ ชื่อเพจนะคะ ชื่อช่องนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก่อนไปทำงานค่ะ รัฐแต่งตัวกำลังจะไปทำงานนะคะ วันนี้นะคะ รัฐทำงานพุธพฤหัสศุกร์นะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้ถ้ารัฐเข้าไปตอบคอมเมนต์บ้านไหนช้าก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ แต่รัฐก็จะไปตอบทุกบ้านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจที่เอ่อมาติดตามทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะ รัฐก็เตรียมตัวนะคะ จะไปทำงานนะคะ ดื่มกาแฟแล้วตอนเช้าเมื่อเช้าดื่มเอ่อดื่มกาแฟไปแล้วหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ไข่ไข่ต้มไปสองใบนะคะ แล้วก็ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วรัฐก็จะเอาของไปให้เพื่อนด้วยนะคะ พอดีคนรู้จักอะค่ะ อยู่ที่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะ เขาให้รัฐสั่งคอลลาเจนให้นะคะ คอลลาเจนเนี่ยแหละค่ะ ยี่ห้อนี้แหละค่ะที่รัฐทานนะคะ แล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ เพื่อนที่เขามารู้จักกันที่ทำงานนะคะ เขาก็เลยอยากได้นะคะ ก็เลยสั่งให้นะคะ หนึ่งพันกรัมนะคะ ถุงนี้ดื่มได้ประมาณสี่เดือนนะคะ เราจะดื่มวันละหนึ่งช้อนชานะคะ ตอนเช้าใส่ได้ทุกอย่างนะคะ เป็นคอลลาเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ผสมไม่มีส่วนผสมของเอ่อพวกแป้งพวกน้ำตาลนะคะ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ สั่งให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาให้เราสั่งให้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปให้เขาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผงขิงนะคะ ผงขิงอันนี้ห้าร้อยกรัมนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ผงขิงยี่ห้อนี้นะคะ ใช้ดีมาก แนะนำเลยนะคะ ใส่กับข้าวใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็คอลลาเจนที่รัฐพูดอยู่บ่อยๆแล้วแหละค่ะ ยี่ห้อนี้ทานดีนะคะ ดื่มดีนะคะ ใส่พวกกับข้าวใส่น้ำผลไม้ได้ทุกอย่างนะคะ คอลลาเจนนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องกระดูกนะคะ เรื่องเส้นผม เอ่อ รากผมแข็งแรง แล้วก็ช่วยให้เส้นผมเรางอกช้าด้วยนะคะ แล้วก็มาทักทายก่อนไปทำงานค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไปด้วยนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็วันนี้ถ้ามีโอกาสรัฐก็มีช่วงเบรกยาวๆหน่อย เดี๋ยวรัฐก็จะไลฟ์สดสัก ถ้ามีโอกาสนะคะ วันนี้จะจะไม่ตรงเวลานะคะ วันนี้อาจจะขึ้นไลฟ์ไม่ตรงเวลา เพราะว่ารัฐไปทำงานนะคะ ทำงานพุธพฤหัสศุกร์นะคะสามวันต่ออาทิตย์นะคะ รัฐทำงานนะคะ ที่ทำงานของรัฐก็เวลารัฐไปรัฐก็จะนั่งรถรถไฟไปนะคะ รัฐจะมี ตั๋วเดือนนะคะ รัฐจะซื้อตั๋วเดือน ตั๋วเดือนก็ ตกเดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกยูโรนะคะ ต่อเดือนนะคะ แล้วเราก็จะไปได้จากที่บ้านเรานี่นะคะ ไปถึงถึงดอร์ทมุนด์นะคะ ถึงดอร์ทมุนด์สถานที่ทำงานรัฐอยู่ดอร์ทมุนด์นะคะ ก็จะเสียเดือนละเจ็ด เจ็ดสิบหกยูโรนะคะ เจ็ดสิบหกยูโรนี้ก็ เรานั่งได้ทั้งรถไฟรถเอ่อรถเมล์นะคะ เวลาไปทำงานรัฐก็ออกจากบ้าน ออกจากบ้านก็ไปขึ้นรถเมล์หน้าบ้านนะคะ ขึ้นรถเมล์หน้าบ้านก็นั่งไปสถานีรถไฟสาขาย่อยสาขาที่บ้านน่ะนะคะ ที่บ้านรัฐจะอยู่เมืองลือเนินนะคะ เมืองลือเนิน แล้วก็จะนั่งรถเอ่อที่หน้าบ้านรัฐอะไปประมาณสามป้ายรถเมล์นะคะ ใช้เวลาสามนาทีนะคะ เสร็จแล้วรัฐก็จะไปรอรถไฟนะคะ ที่สถานีที่จะเข้าดอร์ทมุนด์นะคะ แล้วก็จะนั่งรถไฟไปอีกสองป้ายรถเมล์นะคะ สองป้ายรถสามป้ายรถเมล์ไอ้สามป้ายรถไฟนะคะ จากสถานีที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ไปสามป้ายก็ถึงดอร์ทมุนด์นะคะ ใช้เวลาสิบนาทีนะคะ ใช้เวลาสิบนาทีแต่ แต่การเดินทางเนี่ยไม่นานนะคะ การจากที่บ้านรัฐไปทำงานเนี่ย จากที่บ้านไปดอร์ทมุนด์เนี่ยใช้เวลาสิบนาทีนะคะ จากป้ายที่บ้านน่ะไปขึ้นรถไฟสาขาย่อยเนี่ยใช้เวลาสามนาที จากสถานีรถไฟที่บ้านรัฐเข้าดอร์ทมุนด์ใช้เวลาสิบนาทีนะคะ แล้วก็จากสถานีดอร์ทมุนด์ที่ไปร้านใช่ไหมคะ ที่ไปที่ทำงานนะคะ ก็ใช้เวลาอีกเจ็ดนาทีนะคะ นั่งรถไฟนะคะ แต่ที่แต่ที่เราใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าเราต้องรอรถไงคะ สมมุติว่าเรา ไม่ใช่สมมุตินะคะรัฐน่ะเลิกงาน ถ้าสมมุติว่ามีลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าของรัฐจะนวดคนสุดท้าย สิบแปดนาฬิกานะคะ รัฐทำงานนวดนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูใหม่ยังไม่รู้ว่ารัฐทำงานอะไรนะคะ รัฐเป็นพนักงานนวดนะคะ นวดนวดเอ่อนวดไทยนะคะ นวดน้ำมันนะคะ แต่รัฐอาจจะถนัดนวดน้ำมัน นวดผ่อนคลายนะคะ ถ้านวดแก้นวดรักษาเงี้ยรัฐก็ไม่นวดนะคะ รัฐก็จะให้เพื่อนร่วมงานที่เขา นวดเกี่ยวกับแก้อาการให้เขานวดไปนะคะ เสร็จแล้วรัฐเลิกงานใช่ไหมคะ รัฐนวดคนสุดท้ายถ้ามีนะคะ ถ้ามีลูกค้าก็นวดคนสุดท้ายหกโมงเย็นนะคะ ถ้ามาแล้วเราก็นวดหนึ่งชั่วโมงเราก็ไปจบที่สิบเก้านาฬิกานะคะ พอสิบเก้านาฬิกาเสร็จแล้วรัฐก็จะมาขึ้นรถกลับบ้านใช่ไหมคะ รถสถานีรถไฟที่ที่ร้านนะคะ ขึ้นกลับบ้านก็รอประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ รถมานะคะ รถไฟมาเที่ยวเที่ยวที่รัฐจะกลับนะคะ เสร็จแล้วรัฐก็จะขึ้นเที่ยวที่สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที รัฐก็จะมาลงสถานีดอร์ทมุนด์ใช่ไหมคะ สถานีใหญ่นะคะ ดอร์ทมุนด์ สถานีรถไฟอะค่ะดอร์ทมุนด์นะคะ Hauptbahnhof แล้วเราก็จะมารอรถที่สถานีรถไฟใช้เวลาเจ็ดนาทีนะคะ แต่ที่เราที่เราเสียเวลาถึงบ้านสองทุ่มนี่คือว่ามันเป็นระยะระยะไงคะเวลาเราขึ้นรถเราจะต้องมารอรถตรงนี้รอรถตรงนี้รอรถตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมารอที่ดอร์ทมุนด์ทุ่มสามสิบห้ารถไฟที่จะเข้าบ้านรัฐเนี่ยมันจะมีทุ่มสามสิบห้า แล้วก็ทุ่ม ห้าสิบสองนะคะแล้วก็สองทุ่ม สามสิบห้า สองทุ่มสิบสามแล้วก็สองทุ่มสามสิบห้า แล้วก็สองทุ่มห้าสิบสองนะคะแต่เราจะต้องทันเที่ยวนี้นะคะหมายถึงรัฐเนี่ยจะต้องทันเที่ยวนี้เที่ยวสิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ยค่ะ ทีนี้เขาก็จะออกจากสถานีดอร์ทมุนด์ใช่ไหมคะสถานีที่รถไฟดอร์ทมุนด์นะคะเขาก็จะใช้เวลามาถึงสถานีบ้านรัฐประมาณสิบนาทีนะคะ ใช้เวลารถไฟวิ่งประมาณสิบนาทีก็มาถึงที่หน้าบ้านสถานีบ้านรัฐใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงรถที่สถานีบ้านตัวเองแล้วก็นั่งรถเมล์เข้าบ้าน เราก็จะรอรถเมล์อีกประมาณสิบนาทีนะคะหมายถึงเรามาถึงใช่ไหมคะเราออกจากที่ดอร์ทมุนด์ทุ่มสามสิบห้าเสร็จแล้วเราก็มารอรถรถเมล์เข้าบ้าน ทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะคะทุ่มห้าสิบสี่นาที รอประมาณสามสิบสี่ห้าสิบสี่ มาถึงสี่สิบห้ามารอห้าสิบสี่แล้วก็ใช้เวลาสิบนาทีรอนะคะ พอรถเมล์มาเราก็ขึ้นใช่ไหมคะ ก็ใช้เวลาสามนาทีค่ะใช้เวลาสามนาทีจากป้ายรถเมล์ที่สถานีย่อยนะคะก็มาถึงหน้าบ้านนะคะสามนาที พอลงรถใช่ไหมคะ ก็เดินเข้าบ้านอีกสามนาทีนะคะก็พอดีสองทุ่มพอดีนะคะ ระยะการเดินทางของรัฐนะคะ แต่จริงๆอ่ะการเดินทางที่นี่มันสะดวกนะคะนั่งรถไฟก็ จากที่บ้านไปถึงดอร์ทมุนด์ก็แค่สิบนาทีนะคะแล้วก็จากที่ดอร์ทมุนด์ไปที่ร้านก็แค่เจ็ดนาทีนะคะ เวลาในการเดินทางก็แค่สิบเจ็ดนาทีนะคะแต่ว่าเราใช้เวลารอไงคะ มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่แหละค่ะการที่ไปทำงานของรัฐนะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนลูกค้าน้อยนะคะ รัฐก็จะเลิกประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะถ้าไม่มีนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกาไม่มีใช่ไหมคะเราก็จะรอจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเราก็จะเลิกนะคะ เนี่ยค่ะทำงานแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนมากรัฐก็จะ นวดวันหนึ่งอะนะคะแล้วก็จะนวดไม่เกินสี่คนนะคะ ที่ชอบอะนะคะที่เราชอบอะคือสี่คนนะคะสามคนไม่เกินสี่คนนะคะถ้าวันไหนลูกค้ามากๆเลยอย่างเงี้ยปฏิเสธไม่ได้เลยเราก็นวดอยู่นะคะห้าคนก็เคยนวดนะคะแต่ว่าก็ไม่บ่อยนะคะ ก็ไม่บ่อยเพราะว่าการทำงานของเราเราไม่ค่อยแบบทำเยอะอะค่ะไม่ไม่ชอบงานอะไรที่แบบมันแน่นๆเยอะๆนะคะ ก็จะทำประมาณสามสามคนลูกค้าสามคนนะคะ ก็พอแล้วนะคะถ้ามีก็สี่ก็ก็ได้นะคะ ก็เป็นการนวดผ่อนคลายนะคะของรัฐนี่จะเป็นนวดน้ำมันนะคะนวดน้ำมันซะส่วนมากนะคะ นวดแบบ นวดเบาๆนวดน้ำมันนะคะ นวดผ่อนคลายนะคะไม่ใช่นวดกดจุดนะคะ ไม่ได้นวดกดจุดไม่ได้นวดรักษานะคะไม่ได้นวดแก้นะคะแต่ถ้าลูกค้ามาบอกว่าเนี่ยฉันมีปัญหาตรงนี้ฉันปวดตรงเนี้ยตรงต้นไหล่ต้นคออะไรอย่างเงี้ยเราก็เน้นให้เขาอะนะคะ แต่ว่าของรัฐอาจจะเป็นการนวดผ่อนคลายนะคะนวดผ่อนคลายซะมากกว่านะคะจะไม่เน้นแบบนวดหนักนะคะ เราก็นวดตามสไตล์ของเราอะนะคะ เรานวดตามที่เราถนัดนะคะเราจะไม่นวดที่เราไม่ถนัดนะคะ มันจะดีสำหรับร่างกายเราด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังอะนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องกระดูกนะคะเรื่องข้อเข่านะคะข้อต่อของกระดูกที่ว่าเราอายุมากแล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะดีมากๆนะคะคอลลาเจนนะคะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สั่งได้ใน Amazon นะคะสั่งได้นะคะมีขายนะคะหลายยี่ห้อนะคะแล้วแต่เราจะเลือกใช้ดื่มยี่ห้อไหนนะคะเห็นไหมคะเขาจะโชว์ไว้นะคะใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ใส่ในความร้อนใส่ในน้ำส้มใส่ได้ทุกอย่างนะคะใส่ในกับข้าวก็ได้ด้วยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะรัฐก็มาทักทายตอนเช้านะคะ ถ้ายังไงแล้วก็เจอกันในไลฟ์สดนะคะเผื่อรัฐมีเวลาว่างวันนี้รัฐก็จะขึ้นนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเวลาไหนนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะที่ให้กำลังใจรัฐมาตลอดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้ที่นี่มีตลาดนัดนะคะ เดินไปร้านค่ะ คนก็เยอะนะคะแดดดีด้วย ตลาดนัด เขาก็มาแขวนตลาดนัดบ้านเราค่ะ ตลาดนัดเหมือนบ้านเรา มีกระป๋องกระเป๋าค่ะ เดินดูค่ะ ร้านเป็นคนแขกนะคะ ก็เอากระเป๋ามาขาย ชุดก็สวยนะ ชุดหน้าร้อน หมวกน่ารักดี
Schöne Pfingsten. Ja.
ดูหมวกใส่หน้าร้อน สวยนะหมวกค่ะ
Sind alle von mir handgearbeitet. Das ist schon das Schaf. Ich mache ja sonst hier die Tücher, Mützen und Stulpen.
สวยนะ
zehn Euro, das ist ein wunderschöner Sommerhut.
Zehn Euro? Ja. Ich muss
Welche ist das eigentlich? Den möchten Sie?
Ja.
Gerne.
Zehn Euro?
Ja. Ja, Pferde, wenn Sie Pferdeliebhaber sind, Janosch, wenn Sie Janosch mögen und Shaun das Schaf, wenn Sie
Bitte schön.
Das ist ja schwierig, ne?
Hallo.
Ja.
Ja, zehn Euro.
Nee, bei meinen selbstgenähten Sachen handle ich nicht mit Cent.
Ja.
Weil du sitzt zwanzig Minuten da dran, bis du eine fertig hast.
Nehmen wir.
Und dann für einen Fünfer.
Tschüss.
Da, süß.
<laughs> ซื้อหมวก สิบยูโร กระเป๋าก็สวยนะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วสิบยูโร มาใส่ให้ดู เดินไปร้านค่ะ ซื้อหมวกหน้าร้อนเมื่อกี้ค่ะ สิบยูโรสวยไหมคะ โอเคค่ะ
ดีค่ะ รัดมาถึงร้านแล้วนะคะ เดินเข้ามาก็ ตรงข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยานะคะสำหรับลูกค้าล้างมือนะคะ มีผ้าด้วยนะคะสำหรับให้ลูกค้าล้างมือนะคะ โอ้ไฟเมื่อกี้ไม่โดนแล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะรัฐ วันนี้รัฐมาทำงานร้านสาขาสองนะคะ ค่ะ สาขาสองนะคะวันนี้ แล้วก็จะ เดินมาเดี๋ยวรัฐเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมี เนี่ยค่ะถุงมือให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้ากากให้ลูกค้าด้วย แล้วก็มีสมุดให้ลูกค้าลงชื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัฐขอเปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานก่อนค่ะ